เขาแบ่งอาหารออกเป็นสามส่วน เมื่อเห็นพอควร ไม่รอช้า เอาส่วนหนึ่งนั้นใส่บาตรหลวงตา ส่วนหนึ่งนั้นนา ให้คนขอทาน เขาทำเช่นนี้อยู่นานนัก เศรษฐีนะตระหนักเกิดความสงสาร อยู่มาวันหนึ่ง เทศกาลด้วยมีงานกฐินทานา ท่านเศรษฐีจัดทอดกฐิน เมื่อเขาได้ยินข่าวก็มาหา ด้วยจิตเลื่อมใส มีใจศรัทธา บอกเศรษฐีว่า อยากร่วมทำบุญ และทำทาน แล้วถามเศรษฐีผู้มีทรัพย์ ว่าท่านครับ โปรดจงไขขาน ผมอยากทราบเรื่องกฐินทาน กฐินนั้นมีอานิสงส์อย่างไร ฝ่ายเศรษฐีได้ยินคำขานของติณบาล ก็กล่าวไขว่าอานิสงส์นั้นมีมากมาย มากเหลือหลายเกินพรรณนา สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ตรัสถึงเหตุมากหนักหนา ทรงสรรเสริญกฐินทานา บุญจะพาไปสู่วิมาน ผู้ทอดกฐิน ผู้ทอดกฐินแล้ว จะเข้าถึงแดนดาวดึงส์ เป็นแม่นมั่น ทั้งหญิงและชายก็ได้เหมือนกัน ได้อยู่วิมานนะเป็นแก้วเพทาย จะได้เสวยทิพยสมบัติ ไม่ข้องขัด เรื่องไหนไหน มีบริวาร 10,000 รอบกาย มีบริวารละ 10,000 รอบกาย เมื่อติณบาลได้ทราบชัด ก็โสมนัสคำกล่าวขาน มีจิตเลื่อมใส ในศรัทธาทาน จึงไตร่ถามท่านว่ามีงานเมื่อไร เศรษฐีบอกนับแต่นี้อีก 7 ราตรี แต่นี้ไซร้ ติณบาลนั้นดีใจ แล้วกลับไปยังที่อยู่ตน กลับถึงที่พัก ในทุ่งหญ้านอนมือก่ายหน้า เป็นทุกข์ทน ก็ตัวเรานี้ เป็นคนจน แสนขัดสน ทรัพย์สินนานา ไม่มีอะไรเลย ไอ้ติณจะร่วมบุญกฐินกับเขาเลยนา สมบัติที่มีติดตัวมา ก็มีเพียงผ้าแค่ผืนเดียว เขาครุ่นคิดอยู่เป็นนาน แสนอัดอั้นใจจริงเชียว สมบัติติดมา มีผ้าผืนเดียว จะเอามาเกี่ยวกฐินทาน ในที่สุด เขาก็ตัดใจ เปลื้องผ้าปิดกายที่มีอยู่นั้น ทำความสะอาดซักขัดครึ่งวัน แล้วติณบาลนุ่งใบไม้แทน แล้วเอาผ้านั้นมาเร่ขาย ฝูงชนทั้งหลาย ในถิ่นแคว้นพากันเย้ยหยัน พากันดูแคลน เขาไม่โกรธแค้น แล้วอธิบายว่าพี่น้องเอ๋ย อย่าเพิ่งหัวเราะ ว่าชาตินี้หนอ ฉันนุ่งใบไม้ ตัวฉันนี้นา ชาติหน้าต่อไป ผ้าผ่อนคลุมกาย ด้วยจิตภูษา แล้วในที่สุดนะ ก็ขายผ้าได้ เขาแสนดีใจ เป็นหนักหนา นำเงินบาทหนึ่ง ซึ่งได้มา ซื้อด้ายเย็บผ้ารวมกฐินทาน และในการนั้นเกิดโกลาหล ทั้งในฝูงชน และสรวงสวรรค์เจ้าพาราณสี ทราบความพลัน ให้ติณบาลเข้าเฝ้าพระองค์ ติณบาลนั้นอายไม่เข้าเฝ้า พระองค์ไม่กล่าวว่าขัดประสงค์ พระราชทานทรัพย์สินส่วนพระองค์ แล้วให้ดำรงตำแหน่งฐานะ ให้เป็นเศรษฐี ที่เลื่อมใส ช้างม้าวัวควาย ทาสีทาสา พระราชทานให้ติณบาลมา และผ้าภูษาอีกแสนตำลึง เมื่อตายแตกดับ ก็กลับนะไปเกิดเป็นเทพผู้ประเสริฐ และเข้าถึงสู่สรวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พี่น้องถึง และเล็งทำบุญทาน